กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เอาละครับตรงนี้นะคะแนนตามกันอยู่5คะแนนก็ถือว่าสูสีเดี๋ยวก็ไปคุยกับตัวแทนนะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันธุรีนะคุณมงคลธรรมฤทธิ์สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะเอาไปสร้างสนามกีฬาให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้ห่างไกลยาเสพติดครับ
อ๋อ ทำ สนามฟุตบอลสนามบาส
สนามฟุตบอลครับ
โอเคดีครับนั่นคือฝั่งสุราษฎร์นะเรื่องกีฬา
โอเค ได้ดีเลยใช้กันเยอะ ใช้ได้เยอะใช้ได้เยอะ
นครพนมบ้างนะครับหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลท่าอุเทนครับคุณทศพรแสนแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จะนำไปบูรณะองค์พระธาตุเท่าเทนครับได้ก่อสร้างขึ้นในปีพศ
ครับ
2453 ครับ
โอ
โอ้โห
รุ่น 100 กว่าปีแล้วครับ
ครับพี่
โอ้
ตอนนี้
แล้วตอนนี้
สุดโทรม
ก็
ทรุดโทรมเหรอหรือยังไง
หรือไงหรือว่า
ทรุดโทรมตามธรรมชาติครับ
ครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ต้องไปช่วยกันนะอันนี้เอาล่ะอยู่ที่น้องสองคนแล้วนะคะใครจะพาทีมเข้าไป
นะ ไฟฟ้าเตรียมเพลงอะไรมา
ปริญญาใจค่ะ
สิริพรอำไพพงศ์นี่
โอเค เรา น้องเฟิร์น
อยากเจอคนจริงใจค่ะ
ออกแนวสนุกสนาน
ช้าเจอเร็ว
ช้าเจอเร็ว
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมครับ
มาฟังเลยครับปริญญาใจน้องไฟฟ้านครพนมคร
เชิญครัับ
บ
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญาชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอายเฝ้า คอยหยัดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนดียามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อายคือผู้ให้เรื่อยมา บูชา อายเป็นพ่อพระในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอายมายาใจ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวาเพราะว่าอายปู ทางไว้ จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้
ฟังเสียงคนจริงใจหน่อยแล้ว อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำไม่ชอบทำไม่ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง เธอส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังแล้วขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย
โอเค
เอาละครับ
วันนี้สองคนทำได้ดีมากหอมมีความรู้สึกว่าเหมือนนั่งฟังนักร้องมาร้องเพลงให้ฟังน้องไฟฟ้าเป็นคนที่มีเสียงแหบมันมีเสน่ห์นะมันดีมากจนพี่จด
เออ เออ
หาข้อติไม่ค่อยเจอ
โอ้
ส่วนน้องเฟิร์นนะคะอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถว
ฮะไม่ฮะ
ยายร้องได้ไหมคะขอร้องไม่ต้องร้องเป็นตัวอย่างได้ไหมคะ
ฮะ น้องเฟิร์นออกมาดีมากคือลีลาน้ำเสียงแล้วพี่ชอบที่เฟิร์นเล่นกับคนดู
ครับ
คือถ้าเปรียบเป็นมวยนี่ก็
ครับ
มวยที่เจนสังเวียนอย่างน้องเฟิร์น
ครับ
น้องไฟฟ้านี่เป็นดาวรุ่ง ที่มีอนาคตนะครับ
อืม ฮะ
แล้วธรรมชาติของ นักร้องอีสานหรือคนอีสานเนี่ยเสียงแหบเหมือนที่คุณต้นหอมบอกนะครับ
ครับ ครับ
แหบแต่แหบเสน่ห์หลับตาคิดว่าจินตลาภูลลาภซะด้วยซ้ำ
อืม
ส่วนน้องเฟิร์นเสียงใส ร้องได้เต็มเสียงแล้วก็พลังดี
ครับ
คุมจังหวะได้ดีได้ทั้งโชว์เสียงแล้วจังหวะเพลงสนุกด้วย
ครับ
นะครับก็เป็นมวยประสบการณ์กับมวยดาวรุ่งเจอกันคู่ขี้ครับ
พี่มีความรู้สึกว่าเสียงร้องของน้องทั้งสองเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถสังหารกระเทยให้ตายหมู่ได้เลยนะคะ จริงๆเสียงดีทั้งคู่เลยวันนี้ลำบากใจมากๆเลยน้องไฟฟ้านะคะหนูเลือกเพลงถูกทางแล้วเพราะว่าเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะคะเจ้าของฉายาแหบมหาสนุกเนี่ยนะคะ
ครับ โอ้เหรอ ครับ อันนี้
<laughs> แหบมหาเสน่ห์คือไฟฟ้าเขาก็เป็นคนเสียงแหบเหมือนกันเขาเลือกถูกทางแล้วตรงร่องเสียงเขาแต่มีสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า
โอ้ย เออ ครับ
อารมณ์เพลงของไฟฟ้ามันยังไม่ถึงพี่ต้องขออีกนิดนึงจริง
จริงป่ะ ขาดอารมณ์เพลงไปหน่อยเหรอ
อีกอารมณ์เพลงมันต้องอินกว่านี้นะคะ
โอ้
ส่วนน้องเฟิร์นเนี่ยนะคะเป็นคนที่ร้องเพลงแล้ว inner ดี feeling ดีจริงๆแล้วเนี่ยบางทีนะเราไปเจอกับคนที่เราเขาร้องเพลงช้าเนี่ยบางครั้งคนจะคิดว่าเพลงเร็วเนี่ยว้ายเสียเปรียบ
เสียเปรียบเสียเปรียบใช่
ไม่เสมอไปเห็นไหมวันนี้ประจักษ์แล้ว
จริงเหรอฮะ เป็นไปได้ยังไง
มันไม่เสมอไปค่ะพี่ วันนี้ลำบากใจมากๆเลยเอาใจช่วยหนูทั้งคู่เลยนะคะขอให้โชคดีค่ะ
โอเคเอาละ ออกยังไงก็ได้ตอนนี้ยังออกยังไงก็ได้นะออกยังไงก็ได้เอาไปที่คุณชมพูเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับ
โทษลืมไปเจ้าชายแห่งวงการ commentator ใช่ครับ
วงการ commentator น้องไฟฟ้า
ครับ
วันนี้หนูโชคดีมากที่หนูเลือกเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์
โอ้ ครับ เพราะ
ถ้าหนูเลือกเพลงของคุณสิริพรอยู่ยอดหนูอาจจะตกรอบได้ ใช่แล้วก็ร้องดีร้องเหมือนมากน้องเฟิร์นนี่บอกได้เลยว่านะฮะ groove ดีมากในการร้องเพลง
groove
groove ดีมาก
เอาเลยเอาเลย groove groove
อะไรคือ อะไร
โน้ตเยี่ยมด้วย
โอ้
dynamic โอเคเลยพี่ชอบ
groove
แต่ว่าไดโนโมหนูต้องไปเปลี่ยนเพราะควันดำมาก อุ้ยควันขโมงเข้ามาในห้องส่ง
นั่นรถยนต์ชอบ
วันนี้ก็เลยกลายเป็นเริงร่าณสวนยางกับนั่งเศร้าณริมโขงได้ทั้งสองอารมณ์ อ่ะขอฝากเอาไว้นะฮะอันนี้ฝากไปถึงทุกคนเลยเขาบอกว่าเวลาเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราต้องขยันหรือใครจะประกอบอาชีพอะไรเพศไหนวัยใดก็ต้องขยันมันเหมือนภาษาจีนเขาบอกว่าถ้าคนขี้เกียจเนี่ยจะต้องกินน้ำลายตัวเองคือแบบว่าเราขี้เกียจขนาดนอนทุกวันนอนไงพี่นอนนอนแล้วก็น้ำลายไหลก็
ครับ ใช่ อ๋อ
อย่างเงี้ยมันคือ
ไม่ออกไปทำหมากินกินกลืนน้ำลายตัวเอง
เขาเปรียบเทียบถ้าขี้เกียจต้องกินน้ำลายตัวเองภาษาจีนเขาพูดว่าลื่อสี่ตัวลื่อไอเจ๊ลื่อกากินหนัว
น้องไฟฟ้าครับดู พี่ไก่ไว้เป็นตัวอย่าง
ทำไมฮะทำไมฮะ
เห็นไหมครับเวลาเขาพูดเขาคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ไปพอถึงช่วงภาษาจีนปั๊บ ไอ้สี่ตัว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เน้นอ๋อ
feeling อารมณ์ร่วมน้องไฟฟ้าเสียงดีมากร้องก็ดีมากแต่ว่ามันไปเรื่อยๆ ก็เลยมีจุดที่ให้ปรับปรุงตรงนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยดีมากเสียงดีมีเสน่ห์แล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยครับผมแต่ว่าน้อง
ครับ ครับ เฟิร์น
เฟิร์นเขาดีกลับกัน
คือ
คือน้องเฟิร์นเนี่ย
อารมณ์ดี
เสียงดีร้องดีลีลาดีแต่ว่าคุมเสียงต่ำไม่ค่อยดี ก็ ข้อดีข้อเสียคนละแบบไปครับ
โอเคนะ
เอาล่ะสูสีหมด3คู่เลยนะ
ถือว่า2จังหวัดนี้สู้กันได้สมศักดิ์ศรีมากนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวคงต้องมาดู
คะแนนกันครับใครจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปนครพนมหรือสุราษฎร์ธานีครับ
สนับสนุนโดยแชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม พัดลมมิล่า เฟลเมกสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม ซอสหอยนางรมตราทิพรส พานาโซนิกเวียร่าไลท์พลัสกรีน กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน